เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจ ตรวจงานเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์ เพื่อสนับสนุนการเสริมความมั่นคงของฐานปฏิบัติการต่างๆ ตามแนวชายแดน โดยดำเนินการในส่วนสำคัญ ได้แก่ การทำเส้นทางเร่งด่วน การทำคูเลตดักรถถัง การปรับพื้นที่สำหรับการตรวจการ ในโอกาสเดียวกัน ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ได้เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารสูงสุด และนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจทหารที่ได้รับบาดเจ็บ จากการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อแสดงถึงความห่วงใยต่อกำลังพลผู้เสียสละเพื่อประเทศชาติ นอกจากนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ยังได้จัดกำลังพลลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ ประชาชนผู้ประสบภัยที่อพยพเข้าพักในศูนย์พักพิงชั่วคราว ควบคู่การดำเนินกิจกรรมบริการประชาชนอย่างครอบคลุม อาทิ บริการตัดผมฟรี เพื่อส่งเสริมสุขอนามัย จัดชุดเคลียร์ขยะ ดูแลความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย กิจกรรมสันทนาการสำหรับผู้พักพิงและเด็กๆ เพื่อช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดจากสถานการณ์ การปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ สะท้อนบทบาทของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ในการบูรณาการภารกิจด้านความมั่นคง ควบคู่กับการดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างใกล้ชิด และต่อเนื่อง โดยหน่วยยังคงยึดมั่นในภารกิจทหารพัฒนา พร้อมยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชน และกำลังพลในทุกสถานการณ์ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง และความอบอุ่นใจให้กับพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่